สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะชี้ให้เห็นถึงข้อดีของโตเกียวบียอนกับประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์ทั่วไป โตเกียวบียอนคือผลิตภัณฑ์ทางการเงิน ซึ่งออกใหม่เพิ่งออกปีที่แล้วนี่เองของบริษัทโตเกียวมารีนนะคะ เป็นการซื้อกองทุนซึ่งมีความคุ้มครองชีวิตด้วย สมมติว่าเรายกตัวอย่างอายุ สามสิบ ปีนะคะ จ่ายเบี้ยปีละ สี่แสนสี่หมื่นสามพัน นะคะ ถ้าจะเวนคืนปีแรกเนี่ยก็ขาดทุนนะคะ เหลือนิดนึง แต่ถ้าเสียชีวิตกรณีเสียชีวิตในปีแรก คุ้มครองชีวิต สามล้าน สามล้านกว่าๆนะคะ สามล้านสอง ในขณะที่ประกันแบบสะสมทรัพย์ แบบสะสมทรัพย์ทั่วไปส่งเบี้ย ยี่สิบ ปีนะคะ จ่ายเท่ากันปีละ สี่หมื่นสามพันสี่ร้อยยี่สิบ บาท เวนคืนปีแรกนี่ศูนย์นะคะ ไม่มีอะไรเลย ถ้าเสียชีวิตปีแรก หนึ่งล้าน เสียชีวิตปีไหนก็ หนึ่งล้าน เพราะว่าประกันแบบทั่วไปสะสมทรัพย์เนี่ย ทุนประกันมันตายตัวคือ หนึ่งล้าน ระหว่างนี้เรามาดูสิคะ อันเนี้ยปีแรก สามล้านสอง และปีต่อๆไปก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นใช่ไหมคะ ในเบี้ยประกันเท่ากัน รวม ยี่สิบ ปี ยี่สิบ ปี จ่ายเบี้ยไปประกันสะสมทรัพย์นี่ แปดแสนหกหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท ถ้าเวนคืนครบกำหนดก็ได้ หนึ่งล้าน หนึ่งล้านนะคะ เสียชีวิตก็ หนึ่งล้าน แต่โตเกียวบียอน ยี่สิบ ปีเท่ากัน จ่ายเบี้ยไปเท่ากัน แปดแสนหกหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท ได้ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นเก้า กว่าๆได้ หนึ่งล้านหนึ่งแสนกว่าๆนะคะ แต่หากเสียชีวิต สี่ล้านกว่าๆ อันนี้เอาตัวเลขกลมๆ นี่เราคิดผลประโยชน์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในความเป็นจริงแล้วกองทุนรวมอาจจะมีกำไรมากหรือน้อยกว่านี้ก็ได้ แต่นี่คือกลางๆระดับกลางๆนะคะ ของบัญชีเราที่เราซื้อไว้เองอ่ะในปีที่แล้วเนี่ยกำไรประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่เราลงทุนกองทุนอ่ะ เพราะโตเกียวบียอนคัดเลือกกองทุนชั้นดี คัดมาให้แล้ว สิบเจ็ด กองทุน จากบลจ.ไทยพาณิชย์ แล้วก็บลจ.วัน ใน สิบเจ็ด กองทุนนี้ ท่านเลือก สาม กอง ห้า กองก็ได้ แล้วแต่ว่าท่านจะทำทุนเท่าไหร่ แล้วลองดูปีที่ สิบเอ็ด ปีที่ สิบเอ็ด โตเกียวบียอนนี่ส่งแค่ สิบเอ็ด ปีก็ได้นะคะ ส่ง สิบเอ็ด ปีท่านก็กำไรแล้วนะ จ่ายไป สี่แสนเจ็ดหมื่น นะคะ ถ้าเวนคืนน่ะถอนออกมาเนี่ยได้ ห้าแสน กว่าๆถ้าเสียชีวิต สามล้านเจ็ด นะคะ แต่ในขณะที่ประกันชีวิต สี่แสนเจ็ด เท่ากันจ่ายไปนะถ้าเวนคืนมาได้ สามแสนแปด ขาดทุนนะคะ ขาดทุน ถ้าเสียชีวิตก็ได้หนึ่งล้าน เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรที่ด้อยกว่าเลยสำหรับโตเกียวบียอน ไม่มีที่ไหนให้มากกว่านี้ เพราะถ้าไปซื้อที่อื่นน่ะที่เขาเรียก unit link อ่ะเขาหักเบี้ยท่านไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ หักเอาไปเป็นค่าประกันชีวิตแล้วจะเหลือเงินให้ท่านไปซื้อในกองทุนอ่ะแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นท่านส่งไป ยี่สิบ ปีท่านยังบางทีก็เท่าทุนบางทีก็ขาดทุน แต่อันนี้ส่ง สิบเอ็ด ปีก็ได้ เพราะ สิบเอ็ด ปีเนี่ยคือท่านสามารถขายคืนหน่วยลงทุนหรือถอนออกมาโดยไม่เสียค่าธรรมเนียม แต่ถ้าถอนก่อนหน้านี้มีค่าธรรมเนียมค่ะ ถอนได้แต่มีค่าธรรมเนียม และที่สำคัญคือโตเกียวบียอนท่านไม่สามารถ walk in เข้าไปซื้อในออฟฟิศหรือบริษัทโตเกียวมารีนได้นะคะ พนักงานเจ้าหน้าที่เลขาที่นั่นขายท่านไม่ได้ค่ะ ท่านต้องซื้อผ่านตัวแทนที่มี ไอ ซี License นะคือมีใบอนุญาตแนะนำการลงทุนจากตลาดหลักทรัพย์นะคะ ถ้าท่านสนใจอยากรายละเอียดเพิ่มเติม จะซื้อมากกว่านี้น้อยกว่านี้อายุมากกว่านี้อะไรยังไงทักถามมาได้ค่ะ